สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกทุกท่าน นี่คือรายการเรื่องเล่ากับบ่าวอุบล เรื่องนี้เกิดขึ้นช่วงเดือนเมษาเมื่อหลายปีก่อน เป็นงานบวชเณรภาคฤดูร้อนประจำปี โดยจะมีงานนี้ทุกๆปี และช่วงเวลานั้นจะเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆทั้งหลายปิดเทอมใหญ่ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งทางภาคตะวันออก ในช่วงเวลาบรรพชาสามเณรในครั้งนั้น ทางวัดได้กำหนดโครงการบวชทั้งหมด 15 วัน ตอนนั้นเณรที่มาบวชมีทั้งหมด 50 กว่าคน ในวันแรกผ่านไปปกติ เป็นโครงการบรรพชาสามเณรในศาลารับรองหลังหนึ่งในวัด เป็นศาลากระจกทั้งหมดติดเครื่องปรับอากาศ และข้างๆสามารถมองลอดกระจกออกไป จะเห็นเป็นเมรุเผาศพ พระเณรถ้าจะเข้าห้องน้ำต้องเดินผ่านทางหลังเมรุ เพราะห้องน้ำอยู่ทางด้านศาลาสวดศพ 3 สวดศพ 4 พอดีวันนั้นมีการเผาศพเพิ่งเสร็จ โดยจะมีถาดที่เจ้าหน้าที่โกยกระดูกออกมาใส่ถาดไว้ เพื่อรอญาติมารับในตอนเช้า การต้อนรับน้องเณรและการแนะนำตัวพระพี่เลี้ยงผ่านไปได้ด้วยดี ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในพระพี่เลี้ยงที่ได้มอบหมายให้มาคอยช่วยดูแลเณร แล้วเหตุการณ์ขนหัวลุกก็ได้เกิดขึ้นในวันที่ 3 หลังจากฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อย จะให้เณรเดินกวาดรอบวัดแบ่งออกเป็น 4 กลุ่ม กลุ่มแรกกวาดทางประตูหลังวัดถึงสะพานวัด กลุ่มที่ 2 กวาดทางสะพานวัดไปจนถึงรอบเมรุ กลุ่มที่ 3 กวาดจากหลังเมรุไปถึงศาลา 5 และกลุ่มสุดท้ายจากศาลา 5 ถึงลานจอดรถตรงโกดังเก็บศพที่สร้างไว้เหมือนเป็นคอนโดที่ไว้ใส่โลงศพที่ไม่มีญาติมารับ หรือญาติไม่พร้อมที่จะเผานั่นเอง เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มที่ 2 ซึ่งผมเป็นคนคุมกลุ่มนี้มากวาด เณรต่างก็เล่นกันตามประสาเด็กๆ มีเณร 4-5 คน นึกพิเรนทร์ ให้เด็กคนหนึ่งอายุประมาณ 12-13 ปีน่าจะได้ ก้มมองลอดใต้หว่างขา เพื่อพิสูจน์คำโบราณว่า ผีมีจริงไหม เด็กคนนั้นก็ก้ม ก็เจอจริงๆ อย่างที่โบราณว่า ผมขออธิบายก่อนว่า หลังเตาเผาจะมีห้องสำหรับเจ้าหน้าที่เผาศพอยู่ด้านในตัวเมรุ มีประตูกรงเหล็กปิดไว้ ล็อกกุญแจอยู่ และด้านนอก จะมีระเบียงปูนไว้สำหรับเป็นที่นั่ง มีบันไดขึ้นไปทางหลังเมรุ เด็กคนนั้นมองใต้หว่างขาเสร็จ ก็เงยหน้าขึ้นมาหาเพื่อน จังหวะที่ผมเดินมาพอดี ก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กคนนั้นก็ได้แต่อ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง ผมก็พอจะเดาออกว่าเจออะไรมา ผมจึงคุมตัวเณรกลุ่มสองทั้งหมดมาที่ศาลารับรองในวันแรก เด็กได้สติก็เริ่มเล่าให้ฟัง หลังจากที่มองไปใต้หว่างขานั้น เขาเห็นเด็กสองคนซึ่งไม่ใช่เพื่อนๆของตัวที่บวชแน่นอน เป็นเด็กที่ไม่ใส่เสื้อผ้าอะไรเลย ปะแป้งตัวขาวโพลน ทั้งสองคนเป็นผู้ชายหนึ่งคน เป็นผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งผมได้ฟังก็ตกใจไม่น้อย เด็กก็เล่าต่ออีกว่า แค่นั้นยังน้อยไปหลวงพี่ เด็กก็เริ่มเล่าต่ออีก เห็นหลายๆคนอยู่บนเมรุเผาศพหลังนั้น มีทั้งคนแก่ คนหนุ่ม คนสาว สภาพเละๆก็มี ซึ่งเมื่อได้รับฟังมาแล้ว ผมเองซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่เผาศพมาก่อน ก็เคยร่วมงานกับสัปเหร่ออยู่บ่อยครั้ง หลังจากเด็กเล่าให้ฟังจนจบ ผมก็ให้ไปห่มผ้าทำวัตรเย็น ให้เดินไปเป็นกลุ่มๆ ซึ่งก่อนเข้าโบสถ์จำเป็นต้องผ่านเมรุ เด็กคนที่เจอเหตุการณ์ก็หันแวบขึ้นไปบนเมรุ สิ่งที่ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครรับรู้ก็เกิดขึ้น เณรเห็นเด็กสองคนนั้นและวิญญาณตนอื่นๆ กวักมือเรียก ซึ่งผมก็พอจะจับท่าทีของเด็กออก ก็เลยพูดลอยๆออกไปว่า เป็นวิญญาณก็อยู่ในส่วนของวิญญาณ อย่ามายุ่งเกี่ยวกับคน ถ้าอยากได้บุญก็อยู่เฉยๆ อย่าระรานกัน หลังจากส่งเณรเข้าโบสถ์เสร็จ ผมก็เดินขึ้นไปไขกุญแจเมรุ เดินขึ้นไปเช็คประวัติที่ผ่านมาในการเผาศพที่เมรุแห่งนี้ จนกระทั่งไปเจอบันทึกใบมรณบัตรสองแผ่น เป็นชื่อเด็กสองคน ได้เผาไปเมื่อปี 2551 ซึ่งเจ้าหน้าที่คนก่อนเป็นคนเผา และมันก็ตรงกับที่เณรเล่าให้ฟังว่า เห็นเด็กสองคนนี้ หลังจากทำวัตรเย็นเสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ผมจึงพาตัวเณรเดินขึ้นไปบนเมรุเผาศพด้วยกัน และมีสัปเหร่อซึ่งเป็นผู้ติดตามผมขึ้นไปด้วย ผมจุดธูปให้เณรยืนสงบนิ่งขอขมา แล้วว่าตามผม กรรมใดที่ข้าพเจ้าสามเณรได้ล่วงเกิน หรือลบหลู่ดูหมิ่น ขอให้ท่านได้โปรดอโหสิกรรม แล้วจะทำบุญอุทิศไปให้ ขอให้แม่ย่านางแห่งเตาเผาแห่งนี้ จงปกปักรักษาข้าพเจ้า อย่าได้มีอะไรมารบกวนระหว่างการบวชเณรเลย พูดจบ ผมจึงให้เณรนำธูปไปปักที่หน้าเตา เพื่อเป็นการขอขมา หลังจากนั้นจะมาเจออีกทีช่วงคืนวันสงกรานต์ เป็นวันพระใหญ่และมีงานวัด ซึ่งทางวัดเปิดให้สรงน้ำพระเณรและญาติผู้ใหญ่ หลังจากงานเสร็จสิ้นในช่วงเย็น เณรก็เห็นเด็กสองคนนั้นมายืนพนมมือไหว้ในชุดไทยของเด็ก และวิญญาณดวงอื่นๆ ก็เหมือนจะมารอรับส่วนบุญด้วย หลังจากนั้นมาอีก 3 วัน เณรก็ลาสิกขากันไป เหตุการณ์ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง